ตอนนี้นะคะ วันฮาโลวีน เด็กๆเล่นวอลเลย์บอลอยู่ แล้วก็เรามาดูอาหาร บรรยากาศดีดีวันนี้ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่เนาะ เออ อันนี้ก็คืออาหารวันฮาโลวีน กินสองกลมอยู่ผู้เดียว อืม นี่อีก อากว้างแฮป เออ มีหดกองไฟแล้วอีแม่
เด้อ Happy Halloween
วันผีหลอก It's a high Halloween day. ชนขวดชนขวด
ที่ออกแล้ว
ผีออกแล้วจักโมงแล้ววะตอนนี้ โมโหว่าถูกขึ้นหลัก อันนู้น say hi โอ้ควันไฟไหมสู สมกับฮาโลวีนเลย Halloween day is real Halloween.
กระโดดกระเดือนใช่ปะ
<laughs> Jose, you have fun? All right. Two zero ป้า Ann สองแล้วนะ ขี่โกงเล็กหน่อยปะวะ
หายได้ ค่ะ ไม่ช่วย small business อะ business เราไม่ได้เป็นแบบ company